สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลเนาะจ้า มื้อนี้ป้าสิพามาเบิ่งการปลูกคะน้าไว้กินค่ะ เฮาบ่ต้องไปหาซื้อให้มันยุ่งยาก เฮามาปลูกกินของเฮาเลยจ้ะ นี่ล่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ป้าพามาเบิ่ง มาปลูก ปลูกนำกันจ้า ปลูกนำกันเนาะจ้ะ อันนี้คืออันกระถางปลูกของป้า เป็นกะละมังที่เฮาเจาะก้นแล้วเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ เจาะก้นแล้ว แล้วก็สิมีนี่ดินปลูกจ้า แล้วก็นี่ ปุ๋ยขี้งัวจ้ะ แล้วก็มีพันธุ์ของผัก นี่ ผักชีเนาะจ้ะ ทีนี้เฮาสิปลูกผักชีก่อนจ้ะ อ้าว มา ลงมือเลย ไป ลงมือ ลงมือ เดี๋ยวป้าเอาแว่น ลงมือ ลงมือค่ะ นี่ เอา ปาด นี่คือดินปลูกเด้อจ้ะ นี่ดินปลูก ป้าไปซื้อมา 3 ถุง 50 บาทค่ะ 3 ถุง 50 บาท กินเจ้าของก็บ่ได้ดีบ่ได้งามคือเขาดอกจ้า ทีนี้เอาปุ๋ยคอกใส่ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวเด้อ ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยขี้งัว ใส่ นี่จ้า ใส่ลงไป ใส่แล้ว ตามด้วยดินปลูกอีก ต้องเอาปิดปุ๋ยคอกไว้ คันบ่ปิดไว้มันจะเค็ม มันจะเค็มไป นี่ ใส่อีกจักหน่อย เฮาอย่าไปใส่เต็มใส่หลาย เพราะว่าหยัง ถ้าเฮาใส่เต็มใส่หลาย เดี๋ยวเวลาเฮาหดน้ำหดนั่นน่ะ เม็ดผักมันสิกระเด็นออก คิดเห็นก็เป็นเด็กน้อยเนาะ ครูก็ให้ปลูกผักปลูกหยังจั่งซี้ล่ะ ปลูกเอาคะแนน อู้ย ค่ะ เวลาเฮาปลูกงาม ครูบ่มาตรวจบ่มานั่น พอไก่มาจิกมานั่นแล้วเอาละ ทีนี้ครูมาแล้ว หาว่าเฮาบ่ดูแลอีก โอ้ เลยบ่ได้คะนอกคะแนน นี่ผักชีจ้ะ นี่ ส่ำนี้ก็สิพอแล้วมั้ง นี่ หว่านไปเลยจ้ะ เอาอีกจักนิดจ้ะ กันให้ได้อีกเที่ยวหนึ่ง ได้อีกกระถางหนึ่งจ้ะ นี่ อีก ตื่มอีกจักหน่อยก็ได้จ้า นี่ นี่ เหลือ เก็บไว้เที่ยวหน้าจ้ะ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เที่ยวหน้า เก็บให้เรียบร้อยซะก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิเหี่ยเสียหาย ของดีจ้ะ พอได้จังซี่เสร็จแล้วเนาะจ้า นี่ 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 ได้จังซี่เสร็จ เฮาเอาใบไม้แห้งเด้อค่ะ ใบไม้แห้งมาคลุมเลยค่ะ ใบไม้แห้งมาคลุมมาปิดจ้า เวลาเฮารดน้ำรดหยัง นี่ เพิ่นค่อยสิ เม็ดผักเม็ดหยังน่ะ ค่อยสิบ่กระเด็นขึ้นมา แล้วก็กันบ่ให้อันพวกนกพวกกามาจิกไปกินจ้ะ นี่ แล้วก็เวลาเฮารดน้ำรดหยังอะ เพิ่นสิได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำอยู่ในนี้ ดินจะบ่แห้งง่ายจ้า นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเนาะ ที่นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาเอาน้ำมารดค่ะ น้ำมารด น้ำมารด นี่ น้ำรดลงไป ให้เปียกๆ 3 มื้อก็สิได้กินเท่านั้นตั๊ว ป้าปลูกไอ้ผักบุ้งเอาไว้ก็ยังสิได้กินแล้ว แตกแล้ว ก็สิผัดผักบุ้ง เฮ็ดอันแนวกินนั่นโลดแล้ว โอ้ย น้ำ เดี๋ยว อันนี้น้ำมันสิอุ่นๆ บ่เอา บ่เอา เดี๋ยวป้าเอาน้ำมาก่อน นี่ หดลงไป ชุ่มๆ จ้ะ นี่เป็นอันเฮ็ดง่ายๆ ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเนาะ จ้ะ เฮาก็เอาตั้งไว้เลย ตั้งไว้กลางแดดกลางแจ้งนั่นล่ะค่ะ ค่ะ เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะ ปลูกผักชีไว้กินเองค่ะ บ่ต้องได้เสียเงินซื้อ คันหลายๆ ก็เอาไปขายจ้ะ จ้า สวัสดีค่ะ